ขอบใจ
อืมอ้วนขายไอติมแบบนี้ก็ดีนะมีประโยชน์
เออใช่ใช่มีประโยชน์กว่าตัวข้างๆเยอะ
เรียบร้อยครับผม
อุ้ยหัวร้อน
พอกินเข้าไปก็เลยสดชื่น ชื่น ชื่น
โอ้ยได้ชื่อเลยนักหนาคนปวดเข่าเนี่ยเชิญเลยครับมีเยอะแยะมากมายนี่ครับเชิญมีใครจะซื้อบ้าง
โอ้ยไม่กินแล้วเว้ย
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสอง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 
โอ้ย เจ้าอ้วนเจ๊มาเยี่ยม
ทำอะไรเจ๊
เจ้าอ้วนเจ๊มีของมาเยี่ยมแล้วแมวหน้าบ้านเองตีกันเหรอ
โอ้ยก็ไปถามมันดิคุยกับมันไม่รู้เรื่องหรอก
อ่ะนี่นมสองแพ็คไม่ต้องสำนึกในบุญคุณนะคนมันรวยช่วยไม่ได้
จะมาอวดว่างั้น
เอ้ยตั้งใจมาเยี่ยมอ้าวรับไปสิ
ขอบใจ เจ้านี่ให้ของเพื่อนหวังผลประโยชน์แน่เลย
บอกคนในแง่เลย
เออเออโทษโทษ
วันนี้ถ้าว่างก็ไปดูหนังห้องปุกกี้นะแล้วก็ซื้อหนมมากินด้วย
อ่ะนั่นไงนั่นไง
ล้อเล่น ไปแล้วหายไวๆนะ
เออไปเถอะ
เอ้า อะไรกินอะไรกินนะอร่อยนะ
เฮ้ย
แล้วเราทำมาต่อนะ
เฮ้ย
ฝุ่นเยอะจังเลยอ่ะ
โอ๊ยนี่มันหน้าค่ะ
ก็เองเดินมาฝุ่นมันก่ออ่ะ
กี้เมื่อไหร่จะเปิดหนังรอนานแล้ว
เปิดรอพวกคุณนานแล้วค่ะ
มือเป็นไรอ่ะอ๋อจะล้อค่าเรื่องเป็ดใช่ไหม
โหเป็ดอยู่ข้างหลังยังมองเห็นอีก นี่ไว้เคสเคสใหม่ค่ะ
แต่มันมีฝุ่นนะกี้
โอ้ยถ้าปัดฝุ่นก็ต้องอันนี้สิ
โอเค
โอ้ย ทุกวันนี้ตัวนี้ไม่รู้จะหาถึงไหนแล้ว โอ้ยพอแล้ว
โอเค
ชายสายเปย์วันนี้เราส่งเสริมการขายห้องปุกกี้
แล้ววันนี้คุณเอาอะไรมาขายครับอ้วน
ถ้าบอกมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์สิ
ผมลองกินเอาก็ได้
ได้กลิ่นไหม
ไม่อะ
เฮ้ยจะอ้วนจะผอมอย่ายืนซุบซิบกันหน้าห้องจ้ะคนจะดูหนัง โอ๊ยเดี๋ยวได้มีเรื่องเดี๋ยวได้มีเรื่อง
โรงหนังเปิดแล้ว
ชายประยุทธ์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มามาในโรงหนังเราต้องมีของกินเล่นกันก่อน
จมูกมันไวค่ะท่านผู้ชมตัวเนี้ย
เฮ้ยคนนะไม่ใช่ปลาโลมา มีอะไรขายอ่ะเจ้าอ้วน
นี่เลยนะไอติมโอวัลติน
เอาแท่งไหนดีนะ
ก่อนดูหนังไม่พลาดต้องมีอะไรหวาน
โอ๊ย
เชิญเลยครับลูกค้าดักและลูกค้าริว
แท่งเนี้ยเย็นสุดดูอู้ไอ้น้ำขึ้นเลย
ของขายผมมาถูเล่นหยิบแท่งนั้นไปเลย
อือหือน่ากินเวอร์
ขอบใจ เย็นมากเลยนะ
เย็นสิก็แท่งนั้นมันเย็นสุด
กี้เปิดหนังเลย
เฮ้ยเดี๋ยวค่ะซื้อก่อน โอ้ยเซ็งโดนโจรขโมยไปแล้ว
หยิบเลยดักกี้
โอ้ยเดี๋ยวข้าแกะไอติมก่อนสักวันจะต้องเจอนะคนอย่างเองอะ
ก็เจอกันทุกวัน เปิดเลยกี้
นิสัยพวกมันก็เป็นแบบนี้ละค่ะ พอได้กินไอติมก็ไม่สนใจเราเลย
คำตอบจะเป็นของเจ้าเมื่อข้าได้โยเนียกลับมา
ทำไมไม่ดูภาคล่าสุดอ่ะ
เออนั่นเด็ก
ภาคหนึ่งดูไปแล้ว
อ้วนมีของกี้ไหมอ่ะ
มีมี
กี้รู้งานนะว่าควรทำอะไรต่อไปอ่ะ
เปิดหนังเหรอ
จ่ายตังค์เลย
โธ่พวกไม่มีตังค์แล้วมาทำไม
คบกันด้วยใจ
พกมาใหม่อ่ะตัง
เออ
เข้าใจไหมชายเวลาผมไปห้องคุณอ่ะซื้อขนมไว้เยอะ
น่ากินมากเลยนะ อืมอ้วนขายไอติมแบบนี้ก็ดีนะ มีประโยชน์
เออใช่ใช่มีประโยชน์กว่าตัวข้างๆเยอะ
ๆสามแท่งแท่งละสิบห้าสี่สิบห้าบาท
พวกเราจะไปขายที่อื่นต่อ
น้องแบบขอตังค์หน่อย
เฮ้ยเอ็งรอข้าเหรอ
ไม่ได้ล้อเอง ตังค์อะอยู่ใต้ตัวมัน อ่ะเอาไปชอชาย
สี่สิบห้าบาทครบถ้วน นี่ครับบอส
ขอบใจน้อง
ไอติมแท่งนี้ดูยังไงก็มีประโยชน์กว่าน้องเป็ดเยอะ โอ้ย
เปิดเสียงได้ยังคุยกันนานแล้ว
เออก็เปิดดิ
อ้วนขอบใจนะที่เข้ามาถ่ายไอติมมา
เออขอบใจเช่นกัน
ทำไมเอ็งมีประโยชน์กว่าเพื่อนค่ะ
ปามิสเตอร์ชายชาย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวหนังจบแล้วเราไปไหนต่ออ่ะ
ไปไหนก็ได้ที่กี้เลี้ยงอะ ว่าไงในประโยชน์ว่าไงเด็กหญิงไม่มีประโยชน์
อย่ามาเปรี้ยวกับฉัน ฉันอาบน้ำแล้วเว้ย
โอ้ยปากเมนามิต้องยิงให้กระจุย
ฉันแปรงฟันแล้ว เรียบร้อยครับผม
อุ้ยหัวร้อนมาแอบยิงกันทำไมอ่ะ
อะไรฉันเดินมาตรงๆน่ะ อ่อนเองแล้วอย่ามาสแววแคว
ขออีกตารีแมป
โดนยิงอีกอย่ามาหัวร้อนนะ โอ้ยเรียบร้อยอีกแล้ว
โอ้ยหัวยังร้อนเลยทำไมไม่อ่อนให้บ้างอะ
เล่นเกมจะอ่อนให้ได้ไง จะมายิงพี่อะไปฝึกมาอีกสิบปีนะ
เดี๋ยวเจอเจ้าโรยอ่ะเดี๋ยวเจอ โอ้ยตายอีกแล้ว
คุณกำลังประสบปัญหาหัวร้อนใช่ไหม เรามีตัวช่วย
พบกับทีวีได้ลื่น
โอ้ยเขามีแต่ทีวีเล็กๆ
ใช่ค่ะหนูเครียดมากเลย
ไม่ต้องหัวร้อน เรามีไอติมเย็นๆ
จัดมาสักหนึ่งแท่งค่ะ
เฮ้ยมีไอติมขายเหรอ
ไอติมของเรากินแล้วสุขภาพดี เชิญเลยครับคุณลูกค้า
เย็นทุกแท่งไหม
เย็นทุกแท่งครับ
อุ้ยหนีมือฉันไม่ซื้อแล้ว
เอาขอโทษครับ
อย่ามาลบแลบกับฉันนะยิ่งหัวร้อนอยู่
แล้วฉันจะแกะยังไงฉันแกะไม่เป็น
อ๋อทีมงานแกะให้หน่อยครับ
ต้องขอขอบคุณ
ทีมงานที่แกะให้ด้วยนะ น่ากินมากแล้วก็เย็นฝุดๆเลย
แพรมอยู่นั่นน่ะไม่ยอมกินสักทีเรามีวิธีทำให้มันหัวร้อนแล้วค่ะ
จะกินดีไหม จะกินหรือเปล่า โอ๊ยหัวจะร้อนหัวจะร้อน โอ๊ยหัวร้อนอย่างหนักมันทำอย่างนี้ได้ยังไงโอ๊ย
ไม่ต้องห่วงครับยังมีอีกแท่ง
ตัวนี้ค่ะเก่งดีเหลือเกิน
ทีมงานผมคุณภาพครับ
อ่าเย็นสดชื่นเหมือนอยู่บนเนินเขา นี่ฉันแกะได้แล้วเว้ย เฮ้ยในมือก็มี นี่เจ้าโลดูนะจากหัวร้อนๆพอกินไอติมเข้าไปเย็นสดชื่น พอกินเข้าไปก็เลยสดชื่น ชื่น ชื่น
โอ้ยได้ชื่อเลยนักหนาคนปวดเข่าเนี่ย
หัวไม่ร้อนแล้วโล
เอ้าพอเองหัวแม่เราเราพูดช้าเหรอ
ใช่ เราต้องฝึกเป็นคนใจเย็นนะโล เวลาเล่นเกมจะได้ไม่หัวร้อน ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็
โอ้
น
ย นั่งแล้วเนี่ย
คุณหนูค่ะ จะพาไปเล่นที่ไหนคะเนี่ย
ตักดินตักทราย
โอ้โห อากาศมันร้อน
ร้อนที่ไหนฝนตก
โอ้ยฝนมันตกเมื่อเช้า
นี่ไงทะเลที่จะเล่นทะเลมีน้ำด้วย
น้ำมันเน่าจะบ้ากะละมัง ไม่เห็นมีกะละมังเลย
ก็นึกว่าจะเหมารถตู้
รถทัวร์ไป
เซ็งเลยว่ะ
เอาเงินที่ไหนฮะ พูดแล้วไม่ได้คิด ช่วงนี้คุณแม่ขาไม่รักด้วย
ไม่มีแม่ที่ไหนไม่รักลูกหรอก
เออจริง จะจับหัวฉันอีกนานไหม
แจ็คกี้อยากเล่นทะเลอยากเล่นทะเลแล้วก็อยากกินไอติมด้วย
มาแล้วครับในทันใด เชิญเลยครับ มีเยอะแยะมากมาย มานี่ครับเพื่อนๆมาเกติม นี่ครับเชิญมีใครจะซื้อบ้าง
โอ๊ยไม่กินแล้วเว้ย
เพื่อนฉันกินจนเหงือกสั่นและไม่เชื่อหันไปดู ไม่ใช่แค่เหงือกสั่นนะ คิ้วมันก็สั่น เฮ้ย จะเล่นตลกอีกนานไหม
ตัวเนี้ยสั่นฮากว่าอีกเพื่อนฉันอะไม่เชื่อลอง test ดู สั่นอืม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 
เฮ้ย เพื่อนฉันอ่ะก็ฮาเหมือนกัน
อ้าว อืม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 
ปุกกี้เอาแตกดินปุกกี้เอาแตกดิน
เล่นอย่างอื่นไปก่อนคุณหนูเขาก็ทำได้นะ เอาสิหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เฮ้ยทำไมของฉันมันยากจังอะ
อ่ะแถมให้หน่อยคนดูเขารอดู ไปหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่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 ง
โอ๊ยไม่หนึ่งเยอะจังอะ
เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสอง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 
โอ๊ย
เราคงไม่ได้ขายแล้วแหละแบบเนี้ย
ไปกินติม
เพื่อนฉันก็ทำได้โถกระจอก
ถามยัง
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ขายก็ไม่ได้ขายพวกมันกลับไปซะแล้ว ไปชายเปิด เฮ้ยทำซะเยอะเลยเราหยิบไปคนละแท่ง
มาพร้อมกัน คุณนี่มาเชี่ยวชาญในการแกะเลยนะ
แต่ผมเชี่ยวชาญในการกิน ไอ้ยะเย็นมากเลยนะ คุณทำอะไรอ่ะ
ขัดฟัน
โอ๊ยตัดจบแล้ว
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
ขายไอติมโอวัลตินสู้ชีวิต
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูแล้วนะคะ ชื่อว่า
ช่องติดติดเองครับ
กินกี่แท่งอะเราอะ
ฉันจะกินกี่แท่งมันก็เรื่องของฉันเพราะมีตังค์แต่ถ้ามีเหาอะตัวเนี้ย
เอ้ยฉันไม่มีฉันมีแต่เห็บ
อย่าลืมระวังไอติมหยดนะ
เฮ้ยไม่ใช่
อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตอนนี้นะครับ